ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เมื่อนี้มาหน้าครับผมมาหน้าพอดีให้ จ้างรถเพิ่นมาอัดฟางอัดเฟี้ยงครับอัดเฟี้ยงไปเห็นว่าพี่น้อง มาครับติดตามเห็นเด็ดเด็ดดีดีรถอัดเฟี้ยงไหมเพิ่งเห็นเพิ่งเคยเห็น <laughs> ติดตามครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องมาแล้วครับ รถกำลังมาอัดฟางให้ เพิ่นมาอัดฟางไว้ให้งัวครับพี่น้อง เฟี้ยงกับบ่งามดอกมันนั่น เขาล่มเกี่ยวใส่ล่มเกี่ยวใส่ขี้ตม มึงเฮ็ดดีดีพี่น้องมึง จ้างเพิ่นมาอัดให้ครับ ก้อนละสิบหกบาท มันก็ได้ไว้อยู่ได้พี่น้องข้าวเดียวไหม ข้าวเดียวกันได้ก้อนหนึ่ง ให้หนึ่งให้หนึ่งได้ แป๊บเดียวเบิดแต่ว่าหน้าให้หน่อยมันนี่เดียวรถดูนี่สายนะยังน้อยค่าเป็นหน้าให้ใหญ่ก็ดีอยู่แล้วครับ ฟังนี่ มาก ก็ได้หลายแล้วครับฟังนี้ จะมาอัดข้าวเดียวได้ สองร้อยละ สองร้อยกว่าแล้วครับ อัดไว้ง้อพี่น้องย่ำ นี่มันอึดหญ้า ก็ได้เอาเฟี้ยงไปมันกินครับไม่กินแต่มาม่าละ ง้อก็ได้ หญ้าอึดเบิ่งขั้นแท้บ่มีฮอดหญ้า <laughs> ได้การอยู่เขาจะมาอัดให้ไว้ดีพี่น้อง ให้เขาไปหอบอยู่ <laughs> ย่ามเสียมาหอบบ่ทานั่นแล้ว ค่าย พี่น้อง มือเดียวเต็มก้อนครับ ปีนาย่านได้ เฮ็ดอ้อยอยู่ดอกบ่เฮ็ดดอกเขา น้ำท่วมบ่ได้เขาดอกพี่น้องน้ำมากมากบ่หั่น เขาก็บ่นี่ บ่งาม บ่ทา โอ้แดดฮ้อนพี่น้องอู้ เอาห่มกัน บ่ไหวดอกแดดคัก งัวกินมาม่า <laughs> หญ้ามีพี่น้องเอ้ยมันกิน เฟี้ยงจั่งซี้ล่ะครับ หาหม้องเลี้ยงยากแล้วซุมื้อนี้งัวบ่ ได้บ่มีให้ครับ
เพราะว่าเฮ็ดไปกวางละหานับเป็นกวางไปเลย
ครับ
เพราะว่า ว่างตั้งไว้กวางละหาคือจะ จะนับไง
ไปพี่น้องโอ้บ่ไหวดอกครับพี่น้องผมฮ้อนแดด เอาห่มแหน่กัน จัง <laughs> เลี้ยงง่ายโพด เนี่ยเพิ่นเฮ็ดไปให้ดีดีครับเฮ็ดเป็นตั้งเฮ็ดเป็นกองไว้กองละห้า ก้อนห้าก้อน ผู้เพิ่นมาอัดให้ บ่มีหยัง มื้อนี้ก็เลย ว่างจักหน่อยล่ะว่างคราวหนึ่งครับก็เลยมาถ่าย ที่ มื้อเช้าก็ไปไถอั่น ไถร่องมัน ไถลงไถลงมันแล้วก็ มันร้อนก็เลยลงมาครับพี่น้อง ลงมานา คือรถเพิ่นก็มาอัดเฟียงให้พอดี บ่ได้ไปไสหรอกพี่น้องผมยาก <laughs> อิหยังก็บ่ได้ไปทางใดบ่ได้เบิ่งบ่ได้หยังหมอลำก็ยังบ่ได้เบิ่งมีเวลาครับเมื่อย กลับบ้านก็นอน กินข้าวอาบน้ำนอนเบิ่ง เฝ้าเพิ่นมาอัดไว้จักหน่อยย้านฝนตก เอิ้นเฟียงมันสิขึ้นรา โอ้ย ทีนี้เนาะพี่น้อง คิดฮอดกันบ่น้อกับลุงฟางบ่ ฟางบ่ได้ เฮ็ดคลิปโดนแล้วครับพี่น้อง บ่ค่อยว่างช่วงว่างหั้นก็มาเฮ็ดกระชังปลา เฮ็ดกระชังปลาแล้วแล้วก็ สิปลูกเอิ้นเสียหญ้ามัน ครับ ไปไถไว้แล้วล่ะมื้อเช้ามัน แดดร้อน บางคนบ่ได้เฮ็ดงานโดนพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดเมื่อยว่าซั้น <laughs> บ่ไหวครับ จังอยู่ บ่ทันได้ชินเทื่อครับ เฮ็ดไปอย่าวางจักคราวพู้นล่ะ เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ลุงฟางก็บ่มีหยังหลายครับผมก็ขอ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ ที่เขามาติดตามเนาะครับเนาะที่มาเบิ่งคลิป เบิ่งวิดีโอ ว่า ความเคลื่อนไหวของลุงฟาง ว่าช่วงนี้เฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เฮ็ดอิหยังแหน่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวว่างๆผมก็สิถ่ายคลิปลงเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ สุดท้ายแล้วบ่มีหยังครับก็ขอกล่าว คำว่าสวัสดีพี่สวัสดีน้องเนาะครับเนาะ โอกาสหน้าว่างๆสิถ่ายคลิปให้เบิ่งไหมครับว่าสิให้เบิ่งหยังแต่โอเดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ด สิถ่ายปลาครับเพราะว่าปลามันก็ได้สิบมื้อแล้วล่ะสิบกว่ามื้อแล้วที่มาลง ที่ว่ามันได้ขนาดใดไซส์ขนาดใดเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับผมพี่น้อง สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ